สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาดนตรี วันนี้ครูจะพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทย มีใครทราบบ้างว่าทำไมเราต้องดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทย ถูกต้องแล้วค่ะ หากเปรียบเครื่องดนตรีเหมือนร่างกายของคนเรา ก็จะไม่แตกต่างกันมากนัก เนื่องจากร่างกายของคนเราต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จึงจะมีชีวิตที่ยืดยาวได้ เราจึงต้องดูแลรักษาสุขภาพเช่นเดียวกันกับดูแลรักษาเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีก็ต้องอาศัยการดูแลรักษา หากเราดูแลรักษาเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีก็จะมีสภาพที่ดีและใช้งานได้ยืดยาวนั่นเอง การดูแลรักษาเครื่องดนตรีแบ่งตามชนิดหรือตามลักษณะของเครื่องดนตรีดังนี้ 1. เครื่องสี 2. เครื่องดีด 3. เครื่องตี 4. เครื่องเป่า 5. เครื่องหนัง และ 6. เครื่องกำกับจังหวะ การดูแลรักษาเครื่องสี เครื่องสีได้แก่ ซอด้วง ซออู้ ซอสามสาย และสล้อ การดูแลรักษาเครื่องดนตรีชนิดนี้ เมื่อเลิกเล่นให้ลดสายด้วยการหมุนลูกบิดลงประมาณครึ่งรอบ แล้วเลื่อนหมอนรองสายขึ้นไว้บนขอบกะโหลกซอ 2. ทำความสะอาดโดยการเช็ดผ้าแห้ง 3. แขวนหรือใส่ถุงเก็บใส่ตู้ให้มิดชิด การดูแลรักษาเครื่องดีด เครื่องดีดในที่นี้หมายถึงจะเข้ การดูแลรักษาจะเข้ให้เก็บไว้ในตู้และคลุมด้วยผ้าที่เย็บเข้ารูป 2. เมื่อบรรเลงเสร็จควรลดสายลงเล็กน้อย เพื่อไม่ให้โต๊ะของจะเข้ส่วนที่เป็นทองเหลืองยุบ 3. หากนมจะเข้หลุดให้ใช้กาวติดไว้ในตำแหน่งเดิมทันที การดูแลรักษาเครื่องตี เครื่องตีได้แก่ ระนาดเอก และระนาดทุ้ม วิธีการดูแลรักษา 1. ปลดเชือกหูระนาดข้างซ้ายมือลงข้างหนึ่ง 2. ใช้ผ้าคลุมกันฝุ่นจับ 3. ถ้าเลิกใช้งานโดยถาวร ควรม้วนผืนระนาดเก็บ การม้วนผืนระนาดควรหาผ้ารองหลังผืนระนาด เพื่อป้องกันการเกิดริ้วรอย 4. หากตะกั่วหลุดควรติดให้อยู่ในสภาพเดิม 5. หากผ้าพันไม้ตีหลุดให้รีบพันไว้อย่างเดิมป้องกันลูกระนาดแตก การดูแลรักษาเครื่องตี เครื่องตีได้แก่ฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็ก วิธีการเก็บรักษา 1. เวลาเก็บให้วางราบกับพื้น ไม่ควรวางตั้ง จะทำให้วงหักเร็ว แล้วใช้ผ้าคลุมให้เรียบร้อย 2. ระวังอย่าให้น้ำถูกเชือกที่แขวนลูกฆ้องโดยเด็ดขาด 3. หากตะกั่วถ่วงลูกฆ้องหลุดต้องรีบติดให้เรียบร้อย การดูแลรักษาเครื่องเป่า เครื่องเป่า ได้แก่ ขลุ่ยและปี่ วิธีการดูแลรักษา 1. หลังการเป่าควรเช็ดให้สะอาด 2. เก็บใส่ถุงให้เรียบร้อย ต่อไปเป็นการดูแลรักษาเครื่องหนัง เครื่องหนัง เช่น กลองตะโพน กลองทัด และกลองแขก วิธีการดูแลรักษา 1. ควรเก็บไว้ในที่ที่มีความชื้นน้อย 2. เครื่องหนังบางชนิด เช่น ตะโพน กลองทัด ควรแกะข้าวหรือกาวที่ใช้ถ่วงหน้าออก และล้างให้สะอาด การดูแลรักษาเครื่องกำกับจังหวะ เครื่องกำกับจังหวะ เช่น ฉิ่ง ฉาบเล็ก และโหม่ง วิธีการดูแลรักษาคือ 1. ทำความสะอาดทั้งก่อนและหลังเล่น 2. ควรมีหีบหรือกล่องใส่ 3. ไม่ควรเก็บรวมกัน เพราะจะทำให้ไม่สะดวกต่อการหยิบใช้ เห็นไหมคะนักเรียน วิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทย ไม่ได้ยากอย่างที่พวกเราคิดเลย ครูอยากให้พวกเรารู้จักรักษาเครื่องดนตรีไทยที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของเรากันไว้นะคะ และเด็กๆ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมกลับไปตอบคำถามท้ายคลิปของครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ